พรที่เชียงใหม่กันบ้างค่ะ โดยทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ จัดกิจกรรมบันทึกเทปถวายพระพร สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2567 ค่ะ ที่ห้องแสดงสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ก็มีการจัดกิจกรรมบันทึกเทปถวายพระพร สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหาคม 2567 โดยมีการเปิดโอกาสให้หน่วยงานทางภาครัฐและภาคเอกชน ในพื้นที่ของ 8 จังหวัดภาคเหนือตอนบนค่ะ ได้มาร่วมบันทึกเทปถวายพระพร เพื่อแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณค่ะ
สำหรับวันนี้ค่ะเป็นวันที่ 5 มีหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชนจำนวน 11 หน่วยงาน ร่วมกิจกรรมบันทึกเทปถวายพระพรค่ะ เช่น สำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน จังหวัดแพร่ค่ะ เหล่ากาชาดจังหวัดแพร่ แม่บ้านมหาดไทยจังหวัดแพร่ จังหวัดน่าน เหล่ากาชาดจังหวัดน่าน แม่บ้านมหาดไทยจังหวัดน่าน ศูนย์สงเคราะห์บุคคลปัญญาอ่อนภาคเหนือเป็นต้นค่ะ